Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาพวกเราย้อนเวลาไปพบกับของเก่าของหายากกันที่สัตวสยามจังหวัดราชบุรี ตามเขาไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีครับนี่เลยสัตวสยามครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับมีอะไรน่าสนใจเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้อะไรบ้างไปดูกันเลยครับ สัตวสยามนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ในสวนมะพร้าวครับร่มรื่นร่มเย็นสบายครับเดินกันแบบชิลๆได้เลยครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของสะสมต่างๆเนี่ยอยู่ด้านในครับไป นี่ที่นั่งนี่แบบว่าของจริงเก่าจริงนะคุณผู้ชมฮะเป็นที่นั่งสมัยแบบนานมากแล้วฮะที่นั่งชานชาลารถไฟเขาเอามาจำลองเอาไว้ให้นั่งแล้วก็เป็นจุดที่ซื้อตั๋วเข้าไปชมด้านในครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนห้างสมัยก่อนเลยนะฮะสมัยชิโนโปรตุกีสนะครับอาคารนี้จะเป็นลักษณะแนวนั้นห้องนี้นะครับคือร้านโชห่วยหรือว่าร้านขายของในอดีตเลยครับเข้ามาปุ๊บนะย้อนกลับไปเลยแล้วก็ของต่างๆที่เอามานี่เป็นของใช้จริงๆในสมัยยุคนู้นเลยสามกระป๋องนี้เขาบอกว่าหายากมากเป็นรุ่นแรกๆที่เข้ามาเลยครับ ตู้นี้นะครับจะเป็นของแถมเวลาเราซื้อของในสมัยก่อนนะครับบางแบรนด์เนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังทำกันอยู่ยังขายอยู่นะครับ นี่เขาจำลองร้านยาในอดีตเอาไว้นะคุณผู้ชมฮะทางนู้นนี่จะเป็นยาจีนนะครับอันนี้ยาไทยแผนไทยเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นยาฝรั่งครับ ไฮไลท์เลยคุณผู้ชมยาผีบอกเพิ่งเคยเห็นของจริงเนี่ย นี่คือเก้าอี้นั่งตัดผมในสมัยก่อนนะฮะของทุกอย่างนี่เขาสะสมกันมาไว้ให้เราได้เห็นผมว่ามันมีคุณค่ามากนะครับดูเรื่องราวต่างๆผ่านของเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลยฮะ ห้องนี้เด็กผู้ชายชอบแน่ย้อนวัยไปเลยครับคือเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตั้งไว้แถวแถวโซนโรงหนังใกล้ๆอะไรเงี้ยเวลาเราเข้าดูหนังเขาก็จะมีกงมีเกมมีตู้เกมอะไรต่างๆให้เล่นทุกอย่างคือผ่านเรื่องราวในอดีตมาทั้งนั้นครับ ร้านนี้เป็นร้านขายหนังสือแล้วก็เครื่องเขียนอย่างไฮไลท์ตู้นี้คือเพชรพระอุมาครับมีทุกเล่มทุกฉบับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เพชรพระอุมามาเห็นนี่ต้องบอกโหว้าวเลย โซนนี้ก็เป็นของเล่นนะคุณผู้ชมฮะแต่เป็นของเล่นที่เรียกว่าเป็นของสะสมที่มีมูลค่าแบบมหาศาลมากใครที่เล่นของเล่นสะสมลักษณะแบบนี้เนี่ยรู้แน่นอนว่าแต่ละตัวนะครับความหมายของโอ้โหแต่ละเซตที่หามาได้เนี่ยมันยากขนาดไหนครับ คุณผู้ชมฮะนี่ด้านหลังนี่คลาสสิกสวยงามมากครับนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะฮะชื่อบ้านวัดกัลยานะครับอายุกว่าร้อยปีครับย้ายจากกรุงเทพมาตั้งอยู่ที่นี่ด้วยครับบ้านหลังนี้สร้างสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเพราะฉะนั้นจะมีที่หลบภัยด้วยเป็นประตูลับนะฮะเวลาที่มีอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยระเบิดมาหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีตัวนี้หมุน พอคนที่ได้ยินเสียงตรงนี้นะครับคนในบ้านก็จะวิ่งกันเข้ามาที่หลุมหลบภัยครับ ชอบมากครับได้มาเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ความรู้กลับไปด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ